ทำอะไรเธอ
ฮะ
ทำอะไร
ไข่บดส้ม
เฮ้ยสู้ไข่บดส้มเป็นเหรอ
ใช่เป็น
เฮ้ยแล้วทำอะไรเนี่ย
ฮะไข่บดมันกัด
ทำอะไร โว้ยมันกัด
เขาจะสูดแล้วนะ
สุกแล้วเอา
เดี๋ยว
จะได้กินไหมวันเนี้ย แหย่เข้าไปจับแน่นๆไม่ใช่แบบนั้นเขย่าเขย่าเขย่าไม้อะเออแบบนั้นแหละเออเออ หมดยัง
อ้ากัดตกอ้า
นี่
ได้ไหม
ลองดูเอา วางลงดิ มีไข่เยอะแค่ไหนวะ
โอ๊ย
เอ้ยมีไข่เยอะอยู่โอ้โห
ฮะอะไรอ่ะ
ได้เหรอไข่มด
ได้ซีนี่กำลังแยกตัวแม่มันออกเนี่ย ใช่กำลังแม่มันออกได้เยอะอยู่นะ
ที่แรก เหมือนจะไม่ได้กินแต่ก็ได้กินอยู่
ใช่ตอนแรกเหมือนจะไม่แต่ก็ได้กินอยู่ดูได้พอแกงมื้อแลงอยู่นะ
อันนี้คือ หนึ่งลังใช่ไหม
ใช่ได้พอแกงมื้อแลงอยู่
โอ้
ไข่แบบเป้งๆพร้อมรับประทานทอดไข่หรือจะแกงใส่ผักหวานหรือจะแกงใส่หน่อไม้
พร้อมรับประทาน แกงใส่ผักหวานดีกว่า
ผักหวานเหรอ
น่าจะอร่อย
อุ้ย
ไปทำกับข้าว
ไปเฮ็ดกินแรงกันได้พอได้กินแรงอยู่เด้อไป